วิทยาลัยการแพทย์ทางเลือก มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมของเรา มีจุดมุ่งหมายที่จะสร้างแพทย์จีนขึ้นมา เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนและคนที่เรารัก ที่นี่เน้นเรียนรู้ศาสตร์โบราณที่บูรณาการสู่ความทันสมัยด้วยหัวใจคุณธรรม เราเชื่อมั่นว่าสุขภาพดีสร้างได้ครับ เราสอนแพทย์แผนจีนควบคู่กับแพทย์แผนปัจจุบันที่นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการเรียนการสอนทำให้เข้าถึงผู้เรียนได้ง่ายและเกิดความสนุกสนาน ซึ่งมั่นใจถึงคุณภาพและมาตรฐานได้ครับ
เรียนแพทย์แผนจีนที่นี่ใช้ระยะเวลาในการเรียนการสอน 6 ปี โดย 5 ปีเรียนที่ประเทศไทย และ 1 ปีเรียนที่ประเทศจีน โดยบัณฑิตจะได้รับปริญญา 2 ใบ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม และมหาวิทยาลัยการแพทย์แผนจีนเหลียวหนิง นักศึกษาจะได้เรียนผ่านประสบการณ์ตรง จากเจ้าของศาสตร์จากประเทศจีน ซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผู้มีประสบการณ์มากกว่า 30 ปี
ที่นี่มีพิพิธภัณฑ์เครื่องยาจีนที่ทันสมัย และมีตัวยาจีนให้เรียนรู้มากกว่า 400 ชนิดเลยค่ะ
อาจารย์เป็นกันเองสอนละเอียดทุกขั้นตอน ถ้าไม่เข้าใจผมสามารถถามอาจารย์ได้เลยครับ
ผมได้ใช้ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อุปกรณ์และเครื่องมือที่ทันสมัยมากเลยครับ
ผมสามารถทดลองวิจัยตัวยาสมุนไพรจีนและนำไปรักษาโรคได้จริงครับ
ที่นี่ใช้เทคโนโลยีและอุปกรณ์เสมือนจริง รู้สึกว่าทำให้ได้รับประสบการณ์ตรง เหมือนได้สัมผัสคนไข้จริง ๆ เลยค่ะ
นอกจากอาชีพทางการแพทย์เป็นอาชีพที่คนส่วนใหญ่เลือกเพื่อสร้างรายได้สูงให้กับตัวเองแล้ว เราไม่ต้องการให้นักศึกษาดูแลผู้ป่วยได้อย่างเดียว แต่เราต้องการสร้างจิตวิญญาณการเป็นแพทย์ให้กับนักศึกษาด้วยครับ
ในอนาคตตลาด healthcare จะยิ่งขยายตัวและเติบโตขึ้นอย่างมาก เรามั่นใจว่าจะสามารถผลิตบุคลากรทางการแพทย์เพื่อรองรับการขยายตัวของตลาดนี้ได้ เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนและคนที่เรารัก